สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ซุคนมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วกับเขยไทยสะใภ้อีสานเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเอ้ยที่เด็ดเลยต้มอันปิ้งอึ่งครับพี่น้องปิ้งอึ่งไข่เบิ่งแหน่พุ่นไข่ไข่เต็มท้องเลยพุ่นไข่เต็มท้องเลยพี่น้องนี่เบิ่งผมสิฉีกให้เบิ่งไข่เน้นๆเลยพุ่นน่ะเอ้ยอายห่วยๆเลยร้อนๆเลยพี่น้องมื้อนี้มีแจ่วปลาแดกนำครับแจ่วปลาแดกผักก็สิมีใบบัวบกครับผักเก็บมาแต่หลังช็อปเรานี่ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเราสิไปโซยกันพี่น้องก่อนสิไปโซยไปอยู่ไปกินกันอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสานคนนี้แหน่เด้อพี่น้องเด้อขอฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับเด้อเอาเอาพี่น้องรายงานตัวเสร็จแล้วก็มาโซยกันเด้อคำแรกไปเลยพี่น้องอืมหือเอาตัวไข่นี่ล่ะก่อนไอฮ้วนๆเลยอืมไข่เน้นๆเลยพุ่นน่ะโอ้เป็นตาแซ่บครับอืมอืมมันดีคักขอโทษขออภัยเด้อครับสำหรับผู้ใดเพิ่นบ่กินอึ่งเนาะพี่น้องเนาะทางภาคอีสานมันเป็นนานนานที่จะได้กินปีละครั้งพี่น้องอื้อฮือก็สะอ่อนสะอ่อนเพิ่นแต่สะอ่อนคักมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆไปนำกันเลยเราอืมบ่แม่นสิสู้พี่น้องเอามือลูบปากเอาใส่ปากเอาแจ่วปลาแดกจี่พริกดิบมาตำพี่น้องเทิงกินเทิงเว้าเว้าม่วนเอาหัวม่วนกันไปอืมจำมาครับ ไข่มัน ฝนก็สิตกพี่น้องฝนก็สิตก ต้องฟ้าวกิน บรรยากาศหลังสอบ อืม แซ่บคักเลย อืม เด็ดคักขนาด อึ่งก็มันมัน แมงวันก็มา เอาล่ะพี่น้องมาที่นี่แล้วมื้อแล้วเว้นไปอีกเวลาหนึ่งแล้ว รอดตายแล้วมื้อนี้หิวข้าวแห้ง <laughs> ขอขอบขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อสำหรับการติดตามและรับชม มาโดยดีตลอด ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยไทยสะใภ้อีสานคนนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็จะขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนจะคอยพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเมนูอิหยังก็จะคอยติดตามรับชมกันนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ